เป็นมรดกโลกอยู่นั่นล่ะ อยู่เรือนเพิ่นนั่นล่ะ ก็คือว่า มันลงทุนถิ้มหั้นนะ เสียเวลา หลัง ตอนนี้ก็ไปเฮ็ดงานรับจ้างหม้องอื่นแล้ว เพราะว่าเขาว่าการเป็นช่างต้องรับผิดชอบว่าซั้นว่า การเป็นช่างต้องรับผิดชอบเยอะ รับผิดชอบหยังว่าติ รับผิดชอบลูกค้าพร้อม รับผิดชอบว่าเวลาซ่อมแม่นบ่ เขามาซ่อมรถถ้าเจ้าของรับ อ่า เจ้าของบ่เก่งก็เกิดปัญหาคือว่าเฮ็ดบ่ผ่าน อ่า ต้องเฮ็ดให้มันผ่านเดะ ถ้าเฮ็ดบ่ผ่านก็คือบ่ต้องรับ รับแล้วเสียเจ้าของ มันก็สิมีช่างใหม่ใหม่หลายที่ไฟแรง ไฟแรงแล้วรับ รับแล้วบัดนี้เฮ็ดบ่ผ่าน เฮ็ดบ่ผ่านก็แก้อยู่น่ะพี่น้อง แก้ เที่ยวแก้อยู่น่ะ เขาเอาไปขี่บ่โดนก็คืนมาแก้ เขาเอาไปขี่บ่โดนก็คืนมาแก้ใหม่ เสียเวลาไม่ได้ตังค์ บ่ได้เดะ เอิ้นเงินนำเขาอีกก็บ่ได้เดะ ได้ส่ำนั้นล่ะ ได้ส่ำได้แล้ว มันเมื่อยพี่น้อง แต่ว่าการเป็นช่างก็เป็นดีอย่างหนึ่ง เป็น เป็นนายตัวเอง สิเฮ็ดบ่เฮ็ดก็ได้ แต่ว่าเลือกบ่ได้เด้อ ลูกค้ามีหลายรูปแบบพี่น้อง ลูกค้ามีหลายรูปแบบนะคะ บ่แม่นว่าสิ อั่น คือกันนั่นล่ะ กับงานบริษัทเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดถูกเจ้านายดี ใจดี หัวหน้าใจดีก็ดีไป ผู้ใดเป็นลูกค้าที่ใจดีก็ดีไป ผู้ใดเป็นลูกค้าที่แบบ เว้าง่ายง่ายคือ โอนอั่วโอนอั่วก็มีนั่นนะ <chuckles> อยากได้ถูกถูก แต่ว่าโอนอั่วโอนอั่วนะ มานั่งเฝ้าเราทุกบาทย่างจั่งซี้นะ โอ๊ย ห่าลางเทื่อก็ อืม มานั่งเฝ้าหยังรู้บ่ มานั่งท่าต่อ ต่อราคา จั่งเมื่อกี้นั่นน่ะ ถ้าเปลี่ยนยางในแม่นบ่ เปลี่ยนยางในเส้นหนึ่งก็ราคาก็ ถ้าจุบยาวเจ๊ตุ๊กตาจะขายอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ใส่ให้พร้อม แต่ถ้าราคาขายหน้าร้านก็อีกอย่างหนึ่ง คือบ่ได้ใส่ อันนี้คือใส่ให้พร้อมเรียบร้อย แต่ถ้าเป็นยางรถไถเมื่อกี้นี่ปะยาง ปะยาง แผลหนึ่งสามร้อย อ่ะ คุ้มบ่เจ้าว่า แต่ว่าข้อยว่าก็ ก็พอไปได้เทิงช่างเทิง เทิงคน คนขับรถ เทิงช่างเทิงเจ้าของรถ เพราะว่ามันก็ไม่ใหญ่มากแม่นบ่ ขอบยี่สิบหก แต่สิให้ข้อยเอาไปเอาร้อยสองร้อยข้อยบ่เอา ข้อยเมื่อย ซั่วข้อยสิงัดแล้ว ข้อยสิมาปะแล้ว อันนั้นอันนี้อีก ค่าฟืนค่าไฟข้อยอีกหั้นนะ ข้อยก็ต้องแบบว่าคำนวณเรียบร้อย ให้เขาไปได้เราไปได้ แต่ถ้าขอบใหญ่กว่านั้นก็จะประมาณสี่ร้อยห้าร้อยแล้วแต่ขอบจ้า ยางรถไถนี่ปะตามขอบนะ แต่ถ้ายาง ยางรถบรรทุก ยางเรเดียลนี่สิปะราคา ราคาแบบร้อยลำเลยคือเรเดียลสี่ร้อย กลางคืนห้าร้อย อ่า ถ้าแผลใหญ่ก็ห้าร้อย กลางคืนหกร้อยจั่งซี้นะ จั่งมื้อคืนนี่ปะก็ได้ ได้ห้าร้อยอยู่ ปะยางเรเดียลยามมื้อคืน ก็ลูกค้าก็บ่ได้ยากเดะล่ะลูกค้าก็เขาถามว่าเท่าใดเจ๊ก็เออห้าร้อยจ้าเพิ่นก็เออเลขบัญชีมาครับจั่งซี้นะมันก็ง่ายอ่าเพิ่นบ่ได้ต่อข้อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าหยังมันเมื่อคืนนี้มาเทิงฝนตกเดะปะยางเทิงฝนตกเทิงโอ๊ยก็เลยเข้ามาเฮ็ดหม้องแคบๆแต่ว่าเจ๊ตุ๊กตาก็อัดคลิปไว้อยู่ดอกแต่ว่าก็เดี๋ยวอาจสิลงไวๆนี้ก็ได้เดี๋ยวให้ตัดก่อนเนาะเพราะว่าวิธีแบบมันมันงัดปกติบ่ได้เดะเส้นเมื่อคืนเนี่ยมันงัดปกติไม่ได้มันต้องงัดแบบแมนนวลแบบโบราณอะใช้ค้อนตอกเอาอะยางมันแข็งคือเขาเจ้าบดมาตั้งแต่โรงโม่พู้นเดะพี่น้องโรงโม่มานี่ก็ประมาณห่วยยี่สิบสามสิบโลอยู่เด้อสวัสดีค่ะขอบคุณสองร้อยหกสิบหกดวงตานะคะเข้ามาแล้วก็ทักทายเจ๊ตุ๊กตาได้นะคะนี่เจ๊ตุ๊กตาก็สิเป็นช่องเว้าแวะๆจังซี่ล่ะพี่น้องเว้ามั่วหัวม่วนเนาะบอกเทคนิคกับท่านผู้ชมที่อยากรู้นะจ๊ะเนาะก็ก็หิวน้ำเลยล่ะคอแห้ง ผู้บ่าวอินเดียข่อยมาบ่บุมื้อนี้มิดอิมซิมอยู่สงสัยบ่มามาหรือเปล่าไม่รู้นะคะอ่ายางรถไถสังเกตนะคะเมื่อกี้เจ๊ตุ๊กตามีไม้นะเห็นไหมเห็นไม้ไหมไม้นี่ไปคัดให้ยางมันกว้างขึ้นอ่าเห็นบ่จ้าอาจสิบ่เห็นปานใดเนาะเพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะนี่ไม้นี่มีอยู่ใส่อยู่สามท่อนอันนี้ไม่ไม่ห่างๆดอกมามาแต่ใส่บุนี่มาอยู่น้ำมูปกติจะมีอยู่สามหกท่อนแต่ว่าใส่สามท่อนซุ่มอีกซุ่มหนึ่งสิอยู่ในรถเมืองส่งอยู่อยู่ท้ายรถกระบะเนาะเพราะว่าเมื่อนั้นสร้างเพิ่นออกบริการนอกสถานที่ไปปะยางรถไถแล้วเพิ่นบ่ได้เอาลงรถเซฟตี้กันอยู่บ้านตัดไว้เด้อจ้าผู้ใดเป็นช่างตัดไว้เด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะช่างตุ้ยยังอยู่เหรอคะ <laughs> นึกว่าไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสอง